สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมขวัญโบนะครับ วันนี้เราอยู่ที่สวนนงนุชนะครับ มาดูลูกช้างของพี่เมย์ครับวันนี้เยอะแยะเลยครับ เหมือนลูกวัวครับ เยอะมากครับนี่ครับ จากปีหน่อยปีครับ ปีหนึ่งครับปีตอนนี้อายุประมาณปีหนึ่งครับตัวเมียนะครับเป็นพังครับดูครับ ความน่ารักโอ้โห เอาละครับ นี่พ่อควานอยู่นี่ครับพ่อควานเรียกไม่ยอมมาเลย <laughs> นั่นก็เป็นอีกเชือกนะครับเป็นพ่อพันธุ์นะครับไทยพรชัยนะครับ ลูกหนึ่งนะครับท้องอีกหลายเชือกอยู่ครับแต่ลูกตัวนี้ออกมาหนึ่งเชือกแล้วครับ ชื่อกล้วยหอมนะครับเอาละครับเอาแล้ว โอ้โห ความน่ารักครับ ความน่ารักฝากครับ ชอบเล่นกับควานฮะ ไปแล้วครับไปแล้วนู่นเอาแล้วครับนั่นนะพอควานวิ่งหนีแล้ว โอ้โห ลูกเยอะมากๆครับแต่ละเชือกนะฮะ พอควานจะ ไอ้นะครับผูกคอไปนะฮะไปอยู่ในซุ้มข้างบนครับ อากาศร้อนครับ ต้องผูกข้างในนะครับในร่มครับ มาผูกแล้วครับ จะพาไปอาบน้ำแล้ว พาไปอาบน้ำครับตัวนี้ตัวเล็กปีหนึ่งแล้วครับตัวนี้ ซื้อยังก็ นี่ครับ น้ำตาลครับน้องน้ำตาลนะครับ แม่คือน้องเมย์ครับผม นี่ก็ลูกจากตัวแล้วนะฮะ ลูกสี่ตัวแล้วครับตัวนี้โอ้โห ลูกดกเหมือนกันครับ อนาคต ยังอีกเยอะครับ เขามีพ่อพันธุ์ของเขาเองเลยครับนู่นครับ มีแต่เด็กๆนะฮะ เอาความน่ารักของเด็กๆมาฝากครับวันนี้ ท่านที่แม่ที่อยากดูลูกช้างฮะช้างเด็กๆฮะ วันนี้ได้ดูแน่นอนครับวันนี้ ดูความน่ารัก เยอะครับเยอะ ตัวนี้จะไปด้วยครับอยากไปด้วยแล้ว <laughs> อยากไปอาบน้ำด้วยแล้ว จะไปด้วยแล้วนู่นตรงนู้นก็จะไปเอ้า คือติดกันครับอยู่ด้วยกันครับ ตัวนี้จะไปตัวนู้นตัวหลังก็อยากไปด้วยครับ มีแต่ตัวเล็กๆครับนะ3 ขวบ4 ขวบ 5 ขวบ นั่นครับไปแล้วครับ เขารู้ครับเขาต้องไปที่ร่มครับเขาไม่วิ่งครับนะค่อยๆเดินไปครับนั่นนะ ไปแล้ว ฝั่งนู้นก็ ฝั่งนู้นจะเป็นตัวงานนะเป็นพ่อพันธุ์เหมือนกันครับ อยากไปแล้วครับ ยังไม่ถึงเวลาครับ พ่อควานเดี๋ยวพ่อควานออกไปทีหลังครับ ปี3 ปี2 เชือก3 ปี2 เชือกนะฮะลูกดกจริงๆครับ ตัวนี้ลูกตัวนึงเลยครับเนี่ย
ตัวนึงแหละ
ตัวนี้ลูกหนึ่งนะมีลูกแล้วครับตัวนี้ แต่ยังเด็กอยู่ครับแต่เขาชอบลูกช้างฮะ ไม่เหมือนแม่โมฮะแม่โมมันเขาไม่ชอบเด็ก เขาก็อยากไปนั่น อยากไปตามพวกแล้ว <laughs> ผมได้ออกพุ่น10 เที่ยงไปแล้ว10 โมง 11 โมงแล้วก็จะลงน้ำ
นี่เขาตอนรับวะ เลยเข้าซ้ายจังหน่อยจริงๆแล้วปะเนี่ย
สาวก็ไม่บอก บานไทยแล้วของเขาบริษัทยานเขาว่า
ถ่ายเลยมูนีมาถามมาท่านยำเก่าถ่ายเลย
กินเยอะครับรถหนึ่งก็กินประมาณ2 วัน 3 วันหมดแล้วครับ5-6 เชือกเลยครับ สับปะรดคันหนึ่งนี่ครับแป๊บเดียวหมดครับ
3 วัน
3 วันหมดเลยครับ
3 วันช้างเต็มเชือก
คือ ครับคือช้างตัวเองเขาก็ต้องบำรุงดีๆนะครับเขาก็รักช้างเหมือนกันเนาะ ไม่อยากให้ช้างผอมครับ ต้องกินเยอะๆนะครับ เพราะว่าลูกช้างก็เยอะครับ ลูกแม่แต่ละตัวเนี่ยลูก3 ลูก 4เนาะ
ใช่
มีตัวเมียเลยเนาะ
ทั้งฝูงมีตัวผู้ตัวเดียว
ต้องฝูงมีตัวผู้ตัวเดียวครับ
ได้ลูกตัวผู้ตัวเดียวนี่พรชัย
ครับ นี่ครับคนชัยนะครับ มีตัวผู้ตัวเดียวครับ นอกนั้นมีแต่ตัวเมียหมดเลยครับ
ถ่ายไก่ได้ไปเลย
นี่สำนีกับเบิ้งแล้วก็ชัดแล้วสำนี
เนี่ยเนาะเห็นไปไกลๆก็ได้
นี่ก็เป็นพ่อพันธุ์ รุ่นใหม่แล้วครับตัวนี้
13 ปีครับ
ครับมีลูกแล้วครับเพิ่งคลอดไอ้น้องน้ำไอ้กล้วยหอมเนาะ
กล้วยหอม
ได้2 เดือนกว่าเนาะ
2 เดือนกว่า
ครับ 2 เดือนกว่าครับ ไปทำทองจากตัวจริงๆเลย
ทองอีก สองสาม
ทองใจจะคลอดอีก3เชือกครับ รอคลอด3เชือกอีกครับ
สิ้นปีนี้
สิ้นปีนี้เจอแน่นอนครับ3เชือกอีก กำลังวัยรุ่นครับอนาคตอีกไกลครับ มีแต่ช้างสาวๆเด็กๆนะ ฮะ ตะละ เฮ้ยตะละวางกูตะละ ราบุญราดังวางบุญตะละราละวางกูตะละไง ครับมีแต่ช้างเด็กๆทั้งนั้นเลยครับ คุณแม่ท่านใดที่อยากให้ผมไป ถ่ายตัวไหนก็บอกคอมเมนต์นะฮะใต้คอมเมนต์มาเลยนะครับ จะไปถ่ายให้ว่างๆจะไปถ่ายให้ชมครับผม อยากชมตัวไหนนะครับ เดี๋ยวว่างๆก็จะไปดูน้องกล้วยหอม อีกทีนะครับ วันนี้ก็ดูของพี่เมย์ไปก่อนนะครับวันนี้เยอะครับ ลูกช้างกระดกเยอะจริงๆครับ แม่พันธุ์ก็มีแต่สาวๆอนาคตยาวไกล ตัวนี้อยากไปแล้วครับ ไม่เจอเด็กๆนะ ตอนนี้ครับ ครับ บางทีผมก็พูดไม่ค่อยชัดบ้างไม่ค่อยชัดก็ขออภัยด้วยนะครับ ตึกตะกักบ้างครับ <laughs> คือพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับอยากชมตัวไหนอยากให้ผมไปถ่ายตัวไหนนะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมว่างๆผมจะไปถ่ายให้ดูนะครับถ่ายให้ชมนะครับ ไม่ได้ไปเกี่ยวยาไว้มั้งนี่ คนหนึ่งจะโต3ตัวบ่ เบิ่งคนหนึ่ง2ตัว3ตัวบ่ เอาวันนั้นเขาก็เดินไปข้างในบ่ มันนี่ก็บ่มี
ตามผู้เดียวเลย คุณพ่อเลี้ยงเดียว
<laughs> ว่าช่วงตกงานช่วงนี้คนเดียว2-3เชือกเลยครับคนเดียว ก็เหมือนผมเหมือนกันครับ คนเดียวก็สองเชือกนะครับ ไม่ว่าถ้าตกงานก็ลูกน้องก็หายหมด <laughs> วิ่งหางานทำครับ ทำงานก่อสร้างบ้างครับตรงนี้ เอาตัวรอดไปก่อนนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผม เราชมคลิปหน้าต่อนะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ทางช่องพลายโดมพังไม่เงิน FC แล้วก็ทางช่องพลายโดม Channel ครับทาง YouTube นะครับ เข้ามาเป็นกำลังใจ ให้พ่อควานด้วยนะครับผม วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ